เป็นทางการครั้งแรก
ครั้งแรกโอ้โห
อีเวนต์คู่อย่างเป็นทางการครั้งแรกนี้
ใช
เป็นไงบ้างมีความตื่น่เต้นยังไงบ้าง
ล่ะ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ คือเป็นงานแรกที่แบบเราได้ออกคู่กัน แล้วก็เป็นงานแรกที่แบบร้องเพลงเลย
แล้วแฟนๆมาให้กำลังใจ
ใช่วันนี้มีคนมาให้กำลังใจแฟนมาให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนขอบคุณ
กลายเป็นคู่ห้างแตกไปแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
จริงเหรอคู่ห้างแตกเลยเหรอ
ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆที่มาให้กำลังใจเราขอบคุณที่ชอบผลงานของเราและกันที่ชอบมาตั้งแต่ผลงานเรื่องขวัญฤทัยอะเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังมาเจอกันอยู่ละครจบไปแล้วก็ยังไม่ลืมกันขอบคุณนะครับ
อย่างเมื่อคืนพอรู้ว่าแบบเอ้ย งานแรกของเราคิดไว้แบบไหน คิดว่าแบบเอ้ยงานจะเป็นยังไงแฟนๆจะมาเยอะ
เราต้องพูดให้บัตร500ได้ยินด้วย บัตร500
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ต้องพูดให้บัตร 500ได้ยิน
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมฮะ
ไม่เออให้พี่ได้ยินด้วยลูก
ต้องดังอีกเขาบอกดังอีก
อ๋อต้องดังอีก สวัสดีครับ
เออ
อ่ะความรู้สึกมันแบบ พอรู้ว่าเอ้ยเมื่อคืนนอนหลับไหมอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อคืนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าจะได้มาขึ้นโชว์ร้องเพลงด้วยคือแบบมัน ตื่นเต้นครับผมกลัวร้องผิดเพราะผมเลือกเพลงละครมาด้วย
แล้วเป็นยังไงผ่านไหม
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ผ่านครับผ่าน
เต็ม 10
แต่ไม่รู้ว่าผมพูดเองว่าผ่านไม่ได้ต้องให้ทุกคนผ่านไหมครับ
อ่า
อาจารย์ดาฟังข้างเวทีให้กี่คะแนนเต็ม10 ให้กี่คะแนน
อ่ะ เราข้ามเวทีเราได้ยินเสียงเขาร้องเพลงสดๆเป็นยังไงบ้าง
พี่เป็นไง
เขาร้องดี
เออ
ก็คือ นั่งอยู่ข้างกัน
อ๋อ
ห้องแต่งตัว
อ่า
เราก็แบบ
เขาตลก
ซ้อมไหม
ใช่เสียงไมกี้เปล่าวะ
เออ
ก็คิดอยู่ แต่ก็แบบเออเสียงเขาร้องแบบดังมาก เป็นการแบบวอร์มเสียง
อ๋อ
สักพักหนึ่งหนูก็ว่าทำไมทีมหนูหันมองกันเลิ่กลั่ก นางโผล่หัวขึ้นมาจากห้องกั้น
อ๋ออ๋อตะโกนข้ามมาอย่างเงี้ยเหรอเออ
ผมอยากรู้ว่าเขาซ้อมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โดดมาทักทายบ้าง
เราซ้อมไหม
เออ
ไม่พร้อม
ไอ้สองจริงๆภาพนี้มันมีในหัวเราไหมที่หลายคนมารอให้กำลังใจแล้วได้คำว่าห้างแตก
พี่ก่อนเลยครับพี่ก่อน
ไม่มีเลยค่ะ คือไม่มีในหัวเลยว่าแบบวันนี้มันจะเป็นภาพที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ที่แฟนๆทุกคนมารอต้อนรับเรา แล้วก็เราได้มีงานอีเวนต์คู่กันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ EVEANDBOY เชิญพวกเราสองคนมาออกงานนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้วุ้นแปลภาษาไมกี้ก็เชิญหนูมาด้วยก็ได้ค่ะ งานคู่กันงานคู่กัน
ทำไมอ่ะ
อ๋อเป็นล่ามให้เหรอเป็นล่าม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เป็นล่าม
อ่า
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องมีล่ามอ่ะ
อ่ะอย่างไมกี้อ่ะคำสอนภาษาอังกฤษของเราเป็นไงบ้างภาพนี้ในหัว
ก็อยู่บนเวทีผมก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้บางทีก็อาจจะพูดกระตุกกระตักกระตัก
อ่า
แต่เวลาเห็นหนูในโซเชียลหนูพูดแบบชัดเจนพูดเก่งมากเลยนะลูก
ครับผม
แต่บน
<laughs> วันนี้ตื่นเต้นครับวันนี้ตื่นเต้น
อ๋อแล้ววิธีดับตื่นเต้นทำไงคะ
อ่า
วิธีดับตื่นเต้นแล้วผม หายใจเข้าลึกๆครับ
แล้วมันทำได้ไหมหรือว่ามันแค่เป็นทฤษฎีอย่างเดียวหายใจเข้าลึกๆ
ก็ได้แค่ทฤษฎีอะ heart rate ก็ยังเท่าเดิม
จริงๆมีคุยกับพี่ญดาไหมว่าความประสบความสำเร็จของเราแล้วทำให้คนรักเราได้ขนาดเนี้ย
โอ้โหเราคุยกันตลอดว่าแบบหลังจากผลงานละครเราจบไปมัน overwhelming มากๆมันเกินคาดของเราเราลอง มีรอบนึงที่เราแบบพูดกันว่าลองนึกย้อนไปถึงตอนที่เราปิดกล้องอะณ moment ตอนนั้นอะทุกครั้งที่นึกกลับไปมันแบบมันกินใจมากๆเพราะว่าเราปิดกล้องแบบ ตอนนั้นเรายังผมเองยังไม่มีผลงานละครยังไม่แบบไม่ได้เป็นที่แบบ ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอมาวันนี้มันเกินคาดมากๆมันรู้สึก ทุกความรู้สึกที่มันสามารถรู้สึกได้ไปในทางที่ดีมันรู้สึกหมดเลยอะครับ มันตื้นตันมากๆครับผมขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับผมที่ชอบผลงานครับ
ยา ไหนยาดา
ยาดาล่ะคะเราเห็นเขามาตั้งแต่
ยาดายาดาเป็นยังไงอ่ะ ยาดารู้สึกไงบ้างพอคุยกันพอคนมาเชียร์เราเยอะอ่ะเราคุยกับน้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ร้องห่มร้องไห้กันเลยทั้งสองคนเพราะว่าเหมือนเรารู้ว่าแบบไมกี้เขาก็ตั้งใจมากกับงานนี้เขาก็แบบเสียน้ำตาไปเยอะตอนที่ถ่ายทำอะไรเงี้ยตัวหนูเองก็ตั้งใจเหมือนกันแล้วก็ทุ่มเทให้กับงานนี้แล้วพอ feedback มันออกมาดีเกินคาดอย่างที่บอกว่าภาพนี้มันไม่ได้อยู่ในหัวเรา เราสองคนก็คือเสียน้ำตากันไปหลายรอบอะค่ะ
อ่ะว่าใครซับใครอ่ะใครร้องเยอะกว่ากัน
คะ ก็ซับกันเองสิคะ
เออ
อ่า ร้องไห้เพราะความดีใจตื้นตันหรือว่าปิติ
ร้องไห้เพราะความดีใจตื้นตันที่แบบ
อ่า
feedback มันมาเกินคาดแล้วก็สิ่งที่พวกเราทำมามันมีคนเห็นคุณค่าเรา มันมีคนรักในความเป็นเรารักความเป็นญดารักความเป็นไมกี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เห็นตั้งแต่วันแรกแล้วว่าแบบเขาแบบมีคนรักแน่นอน
เจอจลาดอย่างเงี้ยเหรอ
เจอจารา
ไม่แต่ตอนนี้น้องน้ำตาคลอแล้วนะดูหน้าดูน้องน้ำตา
อ๋อน้ำตาคลอทำไม
เนี่ยแล้วพอเวลาเรานึกย้อนไปถึงตอนนั้น moment นั้นมัน
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะจริงอ่
ใช่ไงก็พี่บอกว่า
เฮ้ยอันนี้
ะ
เอาน้ำตาคลอนี่
พูดจริงๆเลย
อ๋
ไง
คือ
อ
แบบ มันเป็น moment ที่ดีมากๆครับผมแล้วพอได้มาเห็น เนี่ยเมื่อกี้คือพี่ๆนักข่าวแบบยิงคำถามมาบางทีเรามองข้ามไปนะบางจุดอะแล้วพอเรามารู้สึกกับมันจริงๆอะ
อ่า ไม่พอ
ณวันนี้
มันรู้สึกดีจริงๆครับผมรู้สึกดีจริง
อ่ะน้ำตาคลอนะวันนี้มันมีความรู้สึกตื้นตันยังไงบ้างในใจอ่ะ
ๆตื้นตันอะมันรู้สึกขอบคุณมากๆเรา รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเอาจริงๆไหมมันมีเล็กๆนะแบบเราคู่ควรที่จะแบบได้รับความรักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
เราคู่ควร
ก็คง
เราคู่ควรแล้วห้ามร้อง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรนอกจาก
ไม่เพราะว่าอย่างไมกี้เองที่ผ่านมาเจอมาเยอะเออมันไปเยอะพอวันเนี้ยมันเราคิดว่ามันแบบผลตอบแทนมันคุ้มไหมอ่ะ
ก็เสียน้ำตามาแล้วเหมือนกัน
ก็จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกทุกคนเขาเต็มที่กับงานอยู่แล้วอย่างพี่ญดาก็เต็มที่กับงานมากๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างในเรื่องละครไม่ใช่แค่ขวัญฤทัยด้วยครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมเลยคือทุกคนแบบ เต็มที่มากจริงๆแล้วพอผลงานออกมาแล้วมีคนชื่นชอบมีคนแบบรักมากขนาดนี้มันก็ อดแบบ อดรู้สึก
ปริมปริม
ดีใจอะไรแบบนี้ไม่ตื่นมันอดไม่ได้อะครับ
น้องร้องไห้ครั้งล่าสุดด้วยความตื้นตันตอนไหน
ตอนลาตัวละครปะ
ตอนนี้แหละ
จะบอกว่าวันนี้
ตอนลาตัวละครด้วยอันนั้นก็ร้องไห้เยอะมากครับ
ตอนนี้แหละตอนนี้
แต่ตอนนี้ไม่เนาะไม่เนาะ
ตอนนี้ไม่ครับหลังเวทีอาจจะครับ
อย่างคำถามทั่วไปก็คือถามว่าพอเราเป็นคู่จิ้นดังแล้วชีวิตการใช้มันเปลี่ยนไปเยอะไหมอ่ะ
คือเราสองคนไม่ได้มองว่าแบบเราเป็นคู่จิ้นกัน อันนี้เข้าใจผิดนะคะ จริงๆแล้วเราหยุ่มกัน
เออ
แต่เขาไปจิ้นกันเอง
อ๋อ
อยู่
แสดงว่าหลังฉากก็คือ
เป็นคู่อยู่ ก็คือหยุ่ม
อ๋อเพราะว่าเออเพราะเห็นในกองว่ายาดาจะวางยาไมกี้ด้วย
แต่ก็
เรารู้ไหมใช่อ่ะให้ยาดาเล่ายาดาจะวางยาเขาเพราะอะไร
วางยาผมเหรอ พี่วางยาอะไรผม
อ่ะ ยาดาเล่า
ดูเสียงเขาดูเสียงเขา
ความในใจของเรามันละครมันจบไปแล้วป้าแจ๋วไม่อยู่แล้วเล่าเลย
พี่ วางยาอะไรผม
แค่คิดเฉยๆยังไม่ได้วาง
อ่ะทำไมความคิดที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ยังไม่ทันลงมืออะดิ
คิดว่าอะไรเล่า
ทำไมอ่ะ
อ่ะยาดาเล่าทำไมเพราะอะไร
ก็นางแบบโซนน่ะ
เออ
energy ฤทธิ์มันเยอะ
อ่า
เด็กคนนี้ฤทธิ์มันเยอะเกิน หนูก็เลยแบบ เราจะทำยังไงที่จะกดเขาลงมาได้
เออ
หนูก็แอบคิดว่า หรือเราเหยาะยานอนหลับ <laughs> หรือขวดน้ำที่แปะชื่อไมกี้
อ้าวจริง
เราจะลองแบบ เอ๊ะ สักหนึ่งหยดอะไรอย่างงี้
เอออ่ะแล้วเราปราบเขาได้ไหมเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
อะไรนะอะไรนะ
ล้อเล่น
เออดูหน้าน้องตกใจนะ
ยังไม่
ผมก็ว่าบางวันผมง่วงแปลกๆวันนี้พี่หยอดผมปะเนี่ย
เออ เออ
แต่ว่าในละครจะมีได้ดูอีกไหมคะหลังจากนี้ในละคร
เออ
ในละครยังมีอีกครับผมและยังมีซีนเซอร์ไพรส์ที่รอทุกคนอยู่ครับ ละครขวัญฤทัยไม่จบแค่นี้แน่นอน
อ่า
ได้ชื่อว่าเป็นละครชุดอยู่แล้ว
ใช
ช่อง 3เสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับผม
่
แต่ยาดาก็โอเคใช่ไหมเพราะว่าเราได้จูบแรกของเขาไป
อุ้ยเราขิงได้คน
ฮะ
เออใช่ไหมล่ะ
เราได้ขิงคนทั้ง
อะไรนะ
พี่
ประเทศละ
เอาจริงๆไม่ใช่
ทำไมเราไม่ขิงมาล่ะทำไมเรา
ยาดาตกใจก็ไม่
ทำไมยังไม่ใช่คือยาดาเขาบอกไม่ใช่ว่ะ
เป็นจูบแรกในละคร
อ่ะอันเนี้ยพีกว่าแป๊บนึงไมกี้
แสดงว่า
อภิกว่าอีกเหรอ
อันเนี้ยพีกละอันเนี้ยพีกว่าแล้วจูบแรกในชีวิตจริงมันยังไงอะ
อ่ะยาดา
เดี๋ยว
ถามเหรอ
เธอพูดเองเธอพูดเองเธอ
ยาดามันยัง
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
พูดเอง เธอพูดเองเธอพูดเองเข้าแล้ว
แล้วก่อน
ไม่ใช่ทุกคนมันคือแบบจูบครั้งแรกในละครใน character ของฉัตรเกล้าอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ใช่ไงแล้วจูบแรกในชีวิตจริงมันยังไง
วันนี้แบบบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่อง ถูกต้องถูกต้อง
ไม่แต่ว่าจูบสุดท้ายตอนจบอ่ะมันไม่ได้จูบนี่จมูกไปชนเขานี่เห็นในทวิตเตอร์แคปป่ะ
เออ
อะไรนะครับ
ที่จมูกใครไปชน
ไมกี้อ่ะ เดี๋ยวก็เอานิ้วมาจิ้มในจมูกหนูบ้างล่ะ เดี๋ยวก็จมูกชนตาชนปาก
มันเป็นซีนหลับตาหรือเปล่าครับ
ที่หลับตา
อ้าวเหรอ
ถ้าหลับตาอาจจะเกิดขึ้นได้ครับผม
ใช่ หลับตาหลับตา
ไม่ รู้มาร์คครับไม่รู้มาร์ค
อ่ะยังไม่จบ
แล้วเขา
พี่ถามเรื่องหนึ่งเรื่องงานนาฏราช
ครับผม
น้องเราสร้างตำนาน
อีกแล้วครับ
ยังไงคะ
เป็นลูกรักของตากล้อง
อย่าอ๋อ
ถ่ายรูปไม่อยู่
ใช
เออ่ เป็นยังไงบ้างไมกี้รู้สึกไงบ้าง
แต่รู้ไม่
ทำไมเรารู้มุมทุกมุมเลยว่ากล้องมาเรา
เราเห็นแล้วลูก
ผมเป็นนักล่าไฟแดงครับ
อ่าเนี่ย
เวลาผมเห็นกล้องนี่ไฟแดงกระพริบกระพริบอยู่นี่ผม
อ่า
หยิบหมดหยิบหมด
อ่า
ขอดูแอคหน่อยขอดูแอคเห็นไฟแดง
เก็บ
อ่ะขอหนึ่งช็อตสิยังไง
เออ
อันนี้หลายกล้องเลยครับ
อะไรวะ อะไรวะ
อ่ะแล้วรอ
งงง
อ๋อเมื่อกี้โผล่กัดปากเหรอครับ ไม่รู้ตัวเลย
สรุปเราขายอะไรอ่ะเราเป็นพระเอกขายอะไรอ่ะ
เออเราขายอะไรขายหล่อขาย
ขายผลงานครับ
อ๋อ จริง จริงเหรอที่ผ่านมาขายผลงาน
ขายผลงานครับผม
เป็นที่ประจักษ์มาก
ผมจะพัฒนาฝีมือทางการแสดงยิ่งขึ้นไปครับผม
หลายคนก็ถามว่าพอหลังจากนี้จะแบบได้เห็นกลับมาเล่น
หมายถึงว่าละครเรื่องต่อไปที่ไม่ใช่ชุดเนี่ยเออเขาอยากให้เรามาคู่กันอีกมันจะมีโอกาสไหมอะ
จะกลับมาเล่น
ก็ดีใจครับผมดีใจที่หลายๆคนมองเห็น character ของเราเคมีของเราอะไรเงี้ยครับผมพี่ว่าไงบ้าง
อ๋อเป็นพิธีกรแล้ว
โยน
อยากให้มีเหมือนกันค่ะก็รออยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็คือจ้างงานคู่ได้เลย ถ้าอยากเห็นเราสองคน นี่ไงเขาอยากเห็น
เขาอยากเห็นเขาอยากเห็น
ไม่ใช่เขากรี๊ดคนบนเวที
ก็บอกไปว่าถ้าอยากเห็นเราสองคนคู่กันอีกก็จ้างงานคู่ได้เลย
ช็อตพี่ไปอีก
ได้เลยครับผมถ้าเกิดว่ามี character ไหนเหมาะสมกับเราหรือว่ามีงานไหนเหมาะสมกับพวกเราสองคนก็ คิวว่างนะครับ
character อะไรที่อยากเล่นคู่กันหลังจากนี้
นักวิทยาศาสตร์ช็อตกบ
แล้วหนูเล่นเป็น
อะไรนะ
กบ
เป็นกบ
เป็นกบ
เป็นกบให้กบช็อต
อ๋อก็คือ
ทำไมอ่ะให้พี่ยาดาเป็นกบ
ญาดาเป็นกบเราเป็นนักวิทยาศาสตร์
แม่ช่วยถามเขาทีว่าเหตุผลอะไรทำไมหนูต้องเป็นกบหนูอยากรู้ลอง
เพราะอะไรทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเท่นะทุกคนที่เคยดูเรื่องแฟรงเกนสไตน์ป่ะที่เรื่อง
เดี๋ยวนะเราต้องถามเขา
อย่างเงี้ย
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นยาดาเล่นละครมานานยาดา
ด้วย
test เป็นกบให้พี่ดี casting เป็นกบ ก็เขาจะช็อตเราไง
ฮะ
ก็เขาบอกเขาจะช็อตกบ
มันต้องมีนักวิทยาศาสตร์ช็อตด้วยอะสิ
อ่ะ
ละ
ก่อนจากอ่ะ cast บทนี้เป็นกบ
แล้วแก
ให้ผมเป็นกบเหรอ
อ่ะเรา
เราต้องลองก่อนเราต้องก่อนเราต้องลองก่อน
ก็เรามันจะช็อตไงอ่ะ
ไงนะ
ไมกี้เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วพี่ยดาเป็นกบเราลองช็อตกันหน่อยเร็วอ่ะ5 4 3 2ไป
Action
อันนี้ขั้วบวกขั้วลบ
หยุดหยุด พอให้จบอยู่เท่านี้ว้ายจบอยู่เท่านี้พอค่ะ
อ่า
ไม่แต่ไมกี้ รบกวนนี้หน่อยไกลๆก็ได้ อันนี้เฟซบุ๊กหนูปะ
คืออะไรอ่ะ
แชร์อ่ะ
ไปได้ไง
เฟซชื่อเฟซ
แล้วหนูลืม account จริงป่ะ
เราคิดเองไหม
ผมไม่ได้ลืม account คือ
ชื่อเฟซเขา
Facebook อันนี้มันคือ Facebook ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นี่แหละ
ใช่
แต่แค่ผมเปลี่ยน bio แล้ว
ไม่แต่ว่าถึงไม่เฟี้ยวแต่ก็เยี่ยมเฉียวเดียวแต่เฉียวใจเธอ
ใช่ครับถึงไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอ
เราลองพูดประโยคนี้ที่เป็นไมกี้ในแบบวิทยาศาสตร์ที่อยากรู้
อ่ะแป๊บนึงอ่ะแป๊บนึง
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เตรียมอัดละ
ถึงไม่เฟี้ยวแต่ก็เฉียวใจเธอ
อ่ะไมกี้พูดพี่เตรียมอัดละ
สวัสดีครับผมไมกี้ครับถึงไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอ
เราพูดประโยคนี้ใส่พี่ยาดาสิ
ถึงผมจะไม่เฟี้ยว
ยาดาหันมาสนใจหน่อยสิ
แต่เฉี่ยวใจเธอ
ชอบตรงที่ยาดาเพิ่งรู้เรื่องวันนี้เยอะมากอ่ะเพิ่งรู้เรื่องวันนี้เยอะมาก
เอาจริงๆไอเนี้ย ผมทำมาสำหรับ เด็กๆใช่เขาไม่ใช่เป็นเอผมยาวคืออันนี้เขาไปแข่งมาจากยูทูบผมแบบ เป็นเพื่อการแสดงครับทุกคน
เออโอเคครับ
เพื่อการแสดงครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ